ขอต้อนรับกลับมาครับแอนเดรียกับผมนั้นตื่นเต้นจริงๆครับที่ได้พาทุกท่านเข้าสู่กระบวนการเป็นเจ้าหญิงหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ขั้น
ใช่ค่ะฟิลและเจ้าหญิงที่เข้ากระบวนการเหล่านั้นอยู่ไหนล่ะคะ
ดีใจที่คุณถามครับก็ต้องโรงเรียนบริหารเสน่ห์เจ้าหญิงนะสิครับที่ซึ่งสาวน้อยได้พบความฝันแห่งโชคชะตา
เอมิลี่ หวังว่าคงทำการบ้านอยู่นะ ไม่ใช่ดูแต่พาเหรด
ค่ะแม่
ครับเป็นฝันของเด็กสาวทุกคนแต่มีไม่กี่คนที่ทำสำเร็จครับสำหรับผู้ที่เกิดเป็นราชวงศ์จากอาณาจักรต่างๆนี่เป็นโอกาสที่จะได้ชื่อว่าเป็นเจ้าหญิง
และสำหรับผู้เป็นสามัญชน นี่คือโอกาสที่จะชนะตำแหน่งที่ปรึกษาของเจ้าหญิง สุภาพสตรีชั้นสูง
แบลพี่มาเหรอ
นั่นกับพี่เจ้าหญิงเอมิลี่
โอ้ฟิลวันนี้กาเดเนียอากาศสดใสมาก ฉันไม่เคยเห็นคนมาพาเหรดเยอะขนาดนี้เลยค่ะ
ผมรู้แอนเดียคุณพูดถูกที่สุดมันเป็นวันที่สดใสและทุกคนกำลังมีความสุข
ดูไอ้นี่เดี๋ยวก็ปวดตาหรอก
ขอใส่มงกุฎหน่อย เจ้าหญิงแบล
พี่ไม่ใช่เจ้าหญิงสักหน่อยนะ
ชุดช่างงดงามตระการตาครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะฟิลทั้งเสื้อผ้าหน้าผม
เด็กสาวทุกคนเป็นเจ้าหญิง ก็แค่มีบางคนที่มงกุฎสวยกว่า
ทุกอย่างเกี่ยวกับเครื่องงานนี้โดยเฉพาะงดงามจริงๆค่ะ
แม่โอเคมะ
ก็ดีอะหมอบอกว่าแม่สบายดี
สบายเหรอ แม่น่าจะดีกว่านี้ แต่แม่ต้องหายแน่ พี่ต้องทำงานต่อไป เราจะได้มีเงินซื้อบ้านในแถบที่ดีกว่านี้
มีหมอดีๆให้แม่ด้วยใช่ไหม
อือฮึ ที่ที่ดีกว่านี้เพื่อให้เธอโตขึ้น ที่ที่หลุดออกมาจากภาพวาดของเธอเลย
แบล
แม่คะ หนูซื้อขนมปังบลูเบอร์รี่มาค่ะ
อ๋อ ขอโทษจ้ะ
เป็นสิ่งที่หนูพอจะทำได้
มาแล้วมาแล้วมาแล้วลอตเตอรี่โรงเรียนบริหารเสน่ห์เจ้าหญิงออกแล้ว เราต้องดูนะ
เราจะฟังอะไรสักเล็กน้อยจากคุณครูใหญ่อเล็กซานเดรียพริเวต
ที่โรงเรียนบริหารเสน่ห์เจ้าหญิง ผู้ที่เกิดในราชวงศ์ได้ปลดล็อกศักยภาพการเป็นเจ้าหญิง และทุกปีพลเมืองเพียงหนึ่งคนของกาเดเนีย จะได้ทุนการศึกษาของโรงเรียนนี้ พร้อมทั้งได้โอกาสเป็นสุภาพสตรีชั้นสูง และเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล จะเป็นคุณหรือเปล่า
ขอให้ได้ขอให้ได้ขอให้ได้หนูบอกไม่ว่าขอให้ได้
ให้เธอโตพอเข้าโรงเรียนนั้นได้ก่อนเถอะนะจ๊ะ
เพื่อเลือกผู้ชนะลอตเตอรี่ของปีนี้